มันเห็นอะไรยังเนี่ยมันเห็นแล้วเอาตามสูตรที่เองบอกนะน้องข้างหน้าต้องเข้าข้างหน้าเข้าตรงนี้ไม่ได้เข้าตรงนี้เสียเข้าตรงไหนเนะ่อเอาใครไปคนเดียวออกไปแล้วหนึ่งลุดมาละหลุดเดียวโรนัลดแลห้ระวังนะแดงเปิงหนึ่งสะดุ้งเลยนะมึงลองโผล่มาที่เฮียกูยะล่นให้ อย่าลั่นกูนะขออย่าเป็นตัวส่งไปตั้งเฮ้ยมันดักกูตั้งตอไอ้เหี้ยใช่หรอเออเออเจ้เจ้มันดักที่เดิมเหรอเออผมว่ามันดักอยู่ด้านบนนะที่เดิมแล้วมันดักอยู่ดักควายผมว่าไอ้ฟุ๊กของมึงมันเป็นปืนไม่ตรงไอ้เหี้ยมันขี้โขบยิงเท่านั้นน่ะต่อต่อต่อปูปลาแปดฟุกไงให้ให้เพื่อนนำาปไงสามสองหนึ่งไปไปดิออกไปดิใครในปิงไปดิ เฮ้ยวายอยู่นี่วายอยู่นี่วายอยู่ที่ผมวายชั้นสองวายตายวายตายวายดักวายกูเห็นเฮ้ยเอาดิเอาดิเฮ้ยกูเจอมันโดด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 โอ้เรียเล่าๆหาเพื่อนไอ้ไหอันไหนเจมระเบิดโอ้โหทีไรกเลยเพื่อนระเบิดเพื่อนระเบิดโอ้ตัวเดียวไอ้ฟุ๊กเหรอไอ้ฟุ๊กเหรออะไรลงเมื่อกี้ก่อนนายฟุ๊กนะฮะผมเองผมเองผมเองเฮ้ยมันมันขึ้นมันมาอีกมันมาอีกจุดโดดจุดโดดชั้นสองจุดโดดชั้นสองไอ้หนี้สามยผมตายไม่เก็บอยู่ชั้นแรกต้อง เอาดิเอาเลย่เอาล้วแตกหนึ่งสามร้อนเดไหนเอาดิแตกหนึ่งแตกหนึ่งสามร้อยแตกกูแตกไอ้เหี้ยกูแตกชิดมุมเก็บ็ออมยให้กูด้วยตายหนตายหต่อต่ต่อให้หมดใครเก็บได้เก็บตายตายตายตัวเหลือตัวเหลือตัวเดียวเดียเหลือตัวเดียวเฮ้ยอีกง่

พี่หนื่อหเหรอใครพี่พี่จะตบไปเลยได้ขาดแล้วตัวตกเขราอีกไอ้แย่กูตอนดูหยิกกูจะรวเลยหย้ก